ยินดีต้อนรับสู่วันใหม่ครับ วันนี้ผมมีงานอีกแล้ว หลังจากที่ถ่ายรถ มัสแตงไปนะครับ ก็ถึงเวลาเรามาจัดอัลบั้มอีกเช่นเคย แต่ว่าความแปลกของวันนี้ก็คือตอนนี้หกโมงครึ่งแล้วดูฟ้ายังมืดอยู่เลย เรากำลังรอเวลาที่จะให้ฟ้าสว่างแล้วเราจะออกไป rolling กันนะครับ ในแบบของเราวันนี้เปลี่ยนจากรถสปอร์ตมาเป็นรถครอบครัวบ้างครับ อันนี้ผมอาจจะยังง่วงๆแบบเพิ่งตื่นนิดนึงนะ นี่ วันนี้เราเปลี่ยนแนวมาเป็น Honda Freed บ้างครับ เปลี่ยนสไตล์มาเป็นรถครอบครัว สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
มาถึงนานยัง
ครับพักแล้วครับพี่
<laughs> นี่ตัวเล็กมาด้วย
สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ โอ้โห ตื่นไหวด้วยเหรอ เอาลูก
ได้พี่
นี่เอาลูกมา rolling ด้วย คันนี้ทำอะไรไปบ้าง
ทำเยอะครับก็ไฮบริดโมดูโล
นะฮะ
ของคือเก็บ เจ ดี เอ็ม ทั้งคันเลยครับพี่
สวัสดีครับ <laughs> คันนี้ใช้มานานยัง
สักพักหนึ่งครับพี่
ทำไมถึงถึงเลือกแต่งฟรีดครับ
แปลกดีครับพี่ไม่มีใคร ไม่มีใครแต่งเท่าไหร่
อ๋อ แสดงว่าตอนแรกก็คือใช้งานทั่วไปก่อน
ใช่ครับมีมีสองคันครับคือเอาคันนี้มาปั้นเป็นรถโปรเจกต์พี่อาร์ตเลย
เครื่องได้ทำไหมหรือว่าเราเน้นแต่สวยงาม
เครื่องรอวางเคครับเดี๋ยวเอาลงมา
เอ้ยจะโอเคเลยเหรอเนี่ย
เคยี่สี่ครับ
<laughs> เดี๋ยวเรารอชม ตอนนี้ยังเป็นเครื่องเดิมอยู่เนาะ
ตอนนี้เป็นเครื่องเดิมอยู่พี่
ปกตินี่ที่ร้านทำอะไรนะครับ
ร้านแตกแต่ Honda Freed เลยครับพี่
อ๋อทำแต่พวกฟรีดอย่างเดียวเลย
โดยตรงเลยครับ
ชื่อร้านอะไรนะครับ
ฟรีไลท์แอ c เซสซอรี่เจแปนนะพี่
อ๋อ อยู่แถวไหนอยู่แถวไหน
อยู่หนักเส้นหลังวัดหนำแดงครับพี่
วัดดำแดงแถวนู่นเลยอะ
เกียงกงเกียงกง
อ๋อโหเอาเอาไกลเอา <laughs> แล้วฟรีส่วนใหญ่เขาเขาแต่งอะไร อันนี้อันนี้ผมไม่ค่อยไม่ค่อยได้ตามเท่าไหร่
อ่าฮะ บ้านๆเลยนะก็เปลี่ยนไฟท้ายไฟหน้าชุดหน้าไฮบริดตัวญี่ปุ่นเพราะว่าถ้าเป็นชุดหน้าบ้านเราจะเป็นโฉมของอินโดนีเซียถูกไหมที่ผลิตอินโด
อ่า อ่าอ่า
ก็เลยจะมาเป็นของไฮบริดกันที่ใส่กันส่วนมากพี่
ก็คือไอไออย่างนี้ป่ะ
อ่าก็คือกันชนเนี่ยไฮบริดแต่ว่า
อันนี้อันนี้เหรอ อ๋อ นี่คือกันชนไฮบริด
ใช่แต่ว่าอันนี้ก็เป็นตัวแต่งของไฮบริดทีก็คือเป็นโมดูโลไฮบริด
มอนดูโลไฮบริด
ใช่ที่โมดูโลสร้างให้ไฮบริดอีก
อืม อ๋อ อันนี้หายากไหมชุดนี้
ยากมันก็ยากอ่ะพี่
อ๋อ
คือชุดเนี่ยผมเบิกมาทั้งคันเลยทุกอย่างที่ใส่เนี่ยคือของเบิกเลย
อย่างนี้แพงไหม ชุดโมดูโลไฮบริดมาก
มาก ก็ประมาณเฉพาะกันชนห้าหกหมื่นพี่
<laughs> เอาเรื่องกันเนี่ย
เอาเรื่องเอาเรื่อง
แล้วคือโมดูโลไฮบริดมันก็จะมีไฟอย่างนี้มาให้
ใช่ครับเสน่ห์ของเขาคือไฟ แอล อี ดี
อ๋อ เออ มันสวยตรงนี้เนาะเป็น แอล อี ดี ฟ้า อันนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับพี่
อ๋อ มันก็มาทั้งกันชนพร้อมกระจังแล้วไฟหน้าด้วยป่ะครับ
ไฟหน้าก็เป็นไฮบริดครับพี่มันก็จะเลือกฟ้าครับ
อ๋อ เออ สวยเนาะ ก็คืออย่างนี้เราก็ต้องมายกแก้มมาอะไรหมดเลยดีครับ
อันนี้จะน่าเป็นแก้มไฟพี่ผมเอาเพจของตัวไฮบริดนี่จะเป็นอเมริกาใช่ไหมแล้วก็เก็บยุ่นก็คือป้ายไฮบริดก็คือเบิกแท้คือทำทุกอย่างให้มันตรงตรงปก
อ๋อแค่เพจเพจมา อ๋อ นี่นะครับ อ๋อนี่ ชื่อร้านตัวเบอเริ่มเลยครับ <laughs> แล้วอย่างแบบให้ให้บีดพวกไฟท้ายแตกต่างกับตัวธรรมดาปกติไหม
แตกครับพี่แตกต่างเยอะเพราะว่าถ้าเป็นตัวบ้านเรามันจะเป็นหลอดไส้แต่ถ้าเป็นเป็นไฮบริดเนี่ยก็จะเป็นหลอด แอล อี ดี ทั้งระบบแล้วพี่
อ๋อ
มันจะเป็น แอล อี ดี หกเมตรแล้ว
ก็จะสวยกว่าด้วย
ใช่ข้างเลนก็จะเป็นลายเลือดสีฟ้า
อ๋อ
โทนสเกิร์ตสเกิร์ตข้างคือเปลี่ยนเป็นไฮบริดหมดเลย แล้วก็ตัวหายากผมก็จะใส่พวกแอร์เล็กๆน้อยๆก็พวกเก็บติ่งกันโคลนอะไรเงี้ยมันก็หายาก
อ๋อ ไอติ่งอันนี้เนี่ยนะ
ใช่สี่ชิ้นแปดพันนี่
สี่ชิ้นเนี่ยนะ
<laughs> ก็ยังแพงเลย
แค่ติ่งติ่งที่อยู่นะ
ใช่
เนี่ยเดี๋ยวให้ดูติ่ง ท่องี้ท่อนุ่มดิ เนี่ยดูติ่งไอติ่งเนี่ยนะ
ใช่พี่แต่มันเตี้ยมันก็จะแหกๆไป
เออโอ้โหแหกนี่ มันอยู่ดีมันก็เป็นติ่งเตี้ยลงมาพอสมควร
ครับ
ไออันนี้ของเดิมก็ไม่มีใช่ไหมเป็น
ใช่อันนี้ก็ตัวเลวินพี่ที่ตัวแต่งของญี่ปุ่นไงเราก็สรรหาของจะแต่งมัน
อ๋อ
เพื่อให้มันเข้ากับข้างหน้าครับ
หาเท่าที่จะหาได้เท่าที่มันมีอะเนาะ
ใช่แล้วก็น่าจะเป็นหลังคาแก้วเนี่ยที่ร้านผมทำออกไปสองคันน่าจะสองคันในไทย
อ๋ออันนี้ใช่ไหม
ใช่
หลังคาแก้วก็ตามสเปคญี่ปุ่น
ตรงรุ่น ใช่ตามสเปคญี่ปุ่น
หลังคาแก้วนี่กลางวันร้อนไหมเนี่ย
มีม่านนี่ม่านสไลด์ไฟฟ้าใช่
อ๋อมีม่านสไลด์ปิด เฮ้ยแต่สวยอะเพราะเป็นหลังคาแก้ว
แต่จริงมันก็ไม่ร้อนนะผมเปิดขับกันก็ไม่ร้อนนะ
อืม หลังคาแก้วนี่มีกี่คันนะสองคันในไทย
สองคันในไทยผมทำที่ร้านเลยสองคันเลย
ผมไปจะหาได้แต่ละครับแต่ละบาน
ผมขายของมาห้าปีได้มาสองบานนะพี่
<laughs> แค่นี้ก็บ่งบอกถึงความหายากแล้ว อ่ะเรา rolling กันเสร็จแล้ว <laughs> อันนี้เป็นร้านประจำเหรอครับที่ชอบมานั่งกิน
ครับ
เออเป็นร้านชิวๆนะนี่ นั่งชิวๆเอารถมาจอดดูรถตัวเอง ขอสัมภาษณ์รถหน่อยคันนี้ทำอะไรไปบ้างพาพาทัวร์หน่อยได้ไหม
ได้ครับพี่ ฟรีนะครับ
ครับ
ปีสิบสอง
ครับ
ก็ part ก็จะเป็น ไฮบริดทั้งคัน
นะฮะ
โมดูโล ส่วนภายในก็ จะเก็บพวก ของซิ่ง นิดนึง
ก็ภายในก็เท่าที่เห็นก็คือเป็นเนคาโลสี่ตัว
ใช่แรปเตอร์แดงข้างหน้าคู่หน้าจะเป็นปรับไฟฟ้าครับ
อ๋อคุณน้าเป็นไฟฟ้าเหรอไหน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 
นี่
คุณอ๋อนี่คุณน้าเป็นแบบ ปรับไฟฟ้าด้วย อันนี้เป็นแรปเตอร์สี่ตัวเลยป่ะครับ
แรปเตอร์สี่ตัวครับ
นี่ freed เอาจริงๆนะเหมาะแบบเป็นรถ สำหรับเป็นช่างภาพมากเลยของช่างภาพมากเลยดูดิพอประตูสไลด์แบบ สไลด์อย่างเงี้ยเราสามารถแบบถ่ายรูปสบายเลยอ๋อแรปเตอร์สี่ตัว แล้วก็มีเดฟี่ไอตัวจอนี่มันเป็นจอไฮบริดด้วยป่ะครับ
ไมไฮบริดใช่ครับ
อ๋อตัวไม้นี่เป็นไฮบริดด้วยใช่ไหม
ใช่
ไหนขอบิดเปิดให้ดูหน่อยมันมันแตกต่างกับตัวเดิมยังไงบ้าง
จะเป็นดิจิตอลหมดเลยครับพี่
ของเดิมมันจะไม่ใช่ดิจิตอลใช่ไหม
ใช่ของเดิมจะเป็นแค่เป็นเข็ม
อ๋อของเดิมมันเป็นเข็มแต่
ไฮบริด ไฮบริดจะมันจะเป็น มีไฟสีฟ้าอะไรพวกเนี้ยพี่
อ๋อปรับไฟได้ด้วย
ใช่ครับปรับไฟได้
อืมอ๋อปรับสีจากพวงมาลัยเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเออเออเท่ดีอะ ไม้นี่หายากไหมหรือว่า
ไม่ยากพี่ไม่เท่าไหร่ครับ
ไม่อะไร
แต่ก็ ก็พอสมควรอยู่
เพราะว่าตั้งแต่ขึ้นญี่ปุ่นไปเอาจริงๆ freed ก็เห็นน้อยมากเลยนะ แล้วจากที่ นั่งหาอะไรกับคุณอาร์ตนี่กว่าจะได้แต่ละชิ้นลำบากไหมสำหรับ freed
ลำบากพี่
แต่
ต้องทยอยแบบ ประมูลแข่งกับเขาอะครับ
นี่เราคือได้มาครบแล้วค่อยทำหรือว่าค่อยๆ
ไม่ไม่ก็ หลังคามาก่อนเลย
หลังคามาก่อนเลย
ใช่ครับ แล้วก็ค่อยทยอยใส่ไปเรื่อยๆหลังคาชุด ชุดหน้าไฟท้ายอะไรอย่างเงี้ยจะมาก่อนที่เหลือก็ค่อยมาเติมเติมเอาทีหลัง
อ๋อ
ประมาณสัก สามเดือนนะคันนี้
แล้วคือก่อนได้หลังคาเนี่ยแต่งแล้วหรือยังหรือว่าเพราะ
ยังยังครับ
อ๋อยังใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือพอเราหาหลังคาได้ปุ๊บ
เข้าไปซื้อรถเลย
ก็ซื้อรถเลย
ใช่
<laughs> ก็รื้อเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อคือโปรเจกต์เนี่ยเริ่มมาจากหลังคา
ใช่ครับ
<laughs> ไม่ซื้อไม่ได้หลังคานี่ก็คือไม่ทำ
<laughs>
<laughs> อยากรู้มากเลยทำไมถึงตัดสินใจเลือกที่จะแบบแต่ง Honda Freed ซึ่งตอนแรกคิดว่าน่าจะต้องเป็นรถที่ใช้งานอยู่ก่อนใช่ไหมเพราะเพราะอะไรครับถึงอยากจะแต่งตัวนี้
ใช่ ใช่ครับ อืมก็กะจะ มาทำโปรเจกต์กับพี่อาร์ตเลยอยากให้มันแบบ เออสไตล์รถบ้านดูลองมาซิ่งดูมั่งว่ามันจะ ไปได้แค่ไหน
อ
จะสุดประเทศไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ืม อ๋อ ก็คือด้วย ขับรุ่นนี้อยู่แล้วแล้วคุณอาร์ตก็คือทำพวก
ใช่
Freed อยู่แล้วก็เลยแบบคุยเป็นโปรเจกต์เลยว่าคันนี้จะปั้นเป็นรถโปรเจกต์
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม แล้วหลังจากนั้นก็เลยเริ่มหาหลังคา
ใช่ครับ
อ๋อก็ถือว่า แปลกเหมือนกันเพราะว่าเอาจริงๆก็ Freed จริงๆคนเล่นเยอะไหมครับคนแต่งเยอะไหมถ้าพูดถึงแล้วในกลุ่มตอนนี้ ถึงสิบ
เยอะนะพี่เป็นเป็นอุ้ยยังยังเป็นหลักร้อยนะ
อืมก็ถือว่าเยอะอยู่นะ
แต่ใช่ถ้าขับ Freed ก็ดีอย่างหนึ่งคือ ตอนนี้มัน change แล้วแต่ว่าไอตัว change มันไม่เข้าไทยยังไงผมก็ยังไม่ตกรุ่นนะ ครับ
อ๋อนี่คือข้อดีคือยังไม่ตกรุ่นง่ายๆยังอยู่ได้อีกยาวๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> อันนี้อันนี้ก็คือทางคุณอาร์ตก็หุ้มใหม่นะทางฟรีไลฟ์
ใช่ครับ
ก็รวมถึงตรงนี้ด้วย
ใช่ก็หลังคาด้วยครับ
อ๋อผ้าหลังคาด้วย
ใช่ค่าหลังคา
อืมอันนี้ให้ดูผ้าหลังคาโอ้ เพิ่งมาสังเกตเห็นจากข้างใต้ มันดูชิลมากเลยนะพอเป็นหลังคาแก้วอะ ถ้าอากาศบ้านเรามันดีๆนี่มันก็คงแบบ <laughs> นะ เพลินๆหน่อยแต่ดูดิมันได้บรรยากาศมากเลยนะครับ ถ้าแบบเวลาเราเปิดหลังคาแล้วแบบแสงเย็นๆเนาะ
ใช่ครับ ไม่ร้อนเท่าไหร่พี่
ไม่ร้อนเท่าไหร่ อ๋อแต่มันมีมันมี
มันมีม่านครับ
ปิดมันมีม่านปิดใช่ไหมอ๋อสวยอ่ะเออพอมาดูมุมนี้แล้วได้เลยนอกเมื่อกี้คือเราคุยกันในปั๊มเนี่ยมันมืดไฟมันเป็นไฮบริดเนาะ
ใช่
มันก็จะออกฟ้าๆนิดนึงทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง
ใช่ครับ ครับ
ไอ้ที่บอกว่าแตกนี่ก็คือไอ้ติ่งติ่งโมดูโลติ่งไอ้ไฮบริดตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> ไม่ได้แตกเพราะขับเลยนะ
แต่ว่าจอดครับ
แตกเพราะจอดดูสิ โหมันติ่งมันลงมาติดเลยนี่นา
ใช่ครับ
โอ้ คือถ้าถ้าตัวธรรมดามันจะไม่มีติ่งตรงนี้ยื่นมาใช่ไหมครับ
มีผมคันเดียวดีกว่าผมว่านะใช่ครับ
ที่มีติ่งอันเนี้ยนะ
มันหายากพี่
แค่ อ๋อไอ้ติ่งนี้หายากมากเลยใช่ไหมเห็นเมื่อกี้ที่คุณอาร์ตบอกว่าก็แปดพันแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
โหแล้วแตกซะแล้ว <laughs> ล้ออ่านี่เบรกไซส์เท่าไหร่อะไรยังไงบ้างครับเผื่อคน
เบรกนี่จะเป็น เอลเลสครับ เอส สี่ สอง จานสองแปดสองครับ
จานสองแปดสอง
ใช่ แสนแสนฝ่า
<laughs> แสนฝ่า
ครับผม
แล้วหลังอะครับหลังมีอะไรพิเศษเมื่อกี้
ข้างหลังนี่ก็จะเป็น เอส สอง ครับจานก็เท่ากันแต่ว่า ผมใส่เบรกมือด้วยเป็นเป็นปั๊มเบรกมือครับ
อ๋อเป็นปั๊มเบรกมือไปด้วย อื ม นี่นะครับ จะมีตัวนี้เพิ่มขึ้นมา ปกติก็ไม่ค่อยเห็นคนใส่ปั๊มเบรกมือเท่าไหร่นะ
เขาฮิตในเอาผ่านกันครับแต่ถ้าเป็น
เรื่องนะ
Freed เนี่ยผมถ้าเป็นรถเล็กผมว่าผมคันแรก เพราะว่าบอสเบรกไม่ไม่ไม่ได้ทำให้ใคร
<laughs> อ๋อนี่
มีทำให้ผมก็ผมเป็นรถโปรเจกต์เหมือนกันเขาก็เลยทำให้
อ๋อเลยทำให้
ใช่ครับ
ก็เลยทำเป็นตัวที่เป็นเป็นปั๊มเบรกมือเพิ่มขึ้นไปเขาก็ว่าแล้วตอนแรกก็จะ
ใช่ครับ ปกติเขาจะเป็นปั๊มไฟฟ้าแต่ว่าของผมมันจะเป็น เบรกมือสายก็คือเหยียบที่เดิม
อ่ะฮะ
แล้วก็มาเบรกเหมือนเดิม
อืมล้อก็ขอบสิบห้าเนอะกว้างเท่าไหร่ครับคันนี้
ครับ ห้า กว้างเจ็ดครับ
กว้างเจ็ดอันนี้ก็ออฟปกติทุก
อ๋อปกติ
ออฟปกติ ยางก็หนึ่งเก้าห้าห้าสี่สิบห้านะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าคันนี้ก็คือมียัดถุงลมเข้าไปด้วยมันเลยกอง
ใช่ครับ
สวยขนาดนี้
ครับ
นี่นะครับ นี่แอบอีกแก๊ปหลัง
แก๊ปหลังนี่เป็นของพี่อาร์ต
อืม
custom ครับ
เป็น custom เอาใช่ไหมเพราะว่า
ใช่ครับ
Freed ก็ไม่น่าจะมีของแต่งจาก
ใช่จะมีส่วนมากก็เป็นพวก
ญี่ปุ่นเท่าไหร่
มูเก้นอะไรพวกนี้ครับแต่ว่าผมว่าทรงมันยัง มันก็ซิ่งนะพี่แต่ว่า
ไม่ เอาง่ายไม่ชอบ
<laughs> ไม่ชอบ
ก็เลย custom
ใช่
ตูดเป็ดแบบนี้ขึ้นมา
ใช่
แล้วก็แอบมีเป็นคาร์บอนเล็กๆน้อยๆเนาะ นี่ครับ ได้ข่าวว่าไอ้ติ๊กเกอร์คำว่าไฮบริดนี่ก็เพิ่งแปะ <laughs> เมื่อวาน เนี่ย
ก็เบอร์ของ Honda Access ครับ
อันนี้ก็เบิกเบิก Honda X มา
ใช่
ของเพิ่งมาถึงจากญี่ปุ่นเหมือนกันใช่ไหมแค่ติ๊กแค่ติ๊กเกอร์นี่
สามเดือนนะนี่
แค่ติ๊กเกอร์นี่รอสามเดือนเลยเหรอ
ใช่ครับ มันมัน ไม่ค่อยมีใครเบิกนะผมว่า ถ้า ถ้ามองรถผมนะผมว่าก็คันเดียวเพราะว่าส่วนมากเขาจะแปะพวก ไอ วี Tech กัน
อ๋อ
เป็นเป็นเหมือนพวกแบบ แจ๊สพวกอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ย
อ่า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 
แต่ผมเอาไฮบริดดีกว่าไม่เหมือนใคร
รอสามเดือนสำหรับสติกเกอร์
<laughs>
แค่สติกเกอร์เดียวนี้เท่าไหร่ครับ จำราคาได้ไหม
สามพันกว่าบาทครับ
พันกว่าบาท
สามพันกว่าบาท
สามพันกว่าบาท
คู่หนึ่ง
คู่หนึ่ง
ครับ
อย่าให้ขาดเลยนะ
<laughs>
อย่าเวลาไปล้างรถนี่ต้อง
ห้าบาทฉีดเลย
ต้องย้ำดีๆนะ ถ้าอัดฉีดนี่เรียบร้อยเลยนะ นี่นะคันนี้โดยรวม สวยมากครับ คันนี้ก็ปกติแล้ว ได้ใช้งานบ้างไหมหลังจากที่ทำเป็นโปรเจกต์นี้ไปบ้าง ไม่ได้
จอดครับ
จอดก็คือออกงานโชว์อย่างเดียว
ใช่ โชว์อย่างเดียวครับ
แอบเห็น water guard เป็น Mugen เนี่ยเนี่ย
เก้นครับ
นี่แต่มันจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ
ใช่
แต่อันนี้เป็นเห็นนะครับเขียนอยู่ Mugen เอออ๋อคือถ้าของแต่ง Freed เนี่ย Mugen ก็จะมีอยู่บ้างใช่ไหม
ใช่ Mugen Modulo อะไรพวกเนี้ย
อืมแต่คือของเล่นเอาจริงๆก็ไม่ได้ถึงกับว่าเยอะมาก
ใช่ครับ ก็จะมีพวกนอกนั้นก็จะเป็นภายในหมดแล้วเพราะของภายในมันจะเป็น ไฮบริดมันจะหล่อกว่ากว่ารถไทยเยอะครับ
อื มแต่นี่ก็ยังถือว่าแต่งแต่ก็ยังไม่ได้แบบ คือไงเอาแค่พอประมาณสำหรับภายในแล้วจริงๆก็อยากจะใช้งานก็ใช้ได้
ใช่ครับ
แล้วหลังจากที่ทำไป มันขับยากกว่าเดิมไหมหรือว่า
ไม่ครับดีแล้วด้วยเพราะมันเป็นถุง
ก็ปกติ อ๋อ
ขึ้นลงได้ตรงไหนเตี้ยเราก็ปรับให้สูงขึ้นตรงไหนมันเรียบๆหน่อยเราก็ขับเตี้ยๆได้หล่อๆอะไรเงี้ย
อ่า
แรงๆก็ไม่มีผลนะครับผมว่ามันเหมือนโช้ค ซิ่งๆเลยครับ
อืม แล้วโปรเจกต์อนาคตนี่ ได้ยินแว่วๆเมื่อกี้ที่เราคุยกันจะทำอะไรเพิ่มนะครับ
ก็เป็นวางเครื่อง
อือฮึอันนี้
เค
<laughs> เป็นวางเครื่องเคเลยแต่ได้ข่าวว่าจะเป็นออโต้
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับเป็นออโต้
เพื่อ อืมเพื่อที่จะไม่ให้มันแบบว่าเสีย
เสียภายใน
อ่า
ก็คือยังเป็นคันเกียร์เดิมอยู่แล้วก็มีเพิ่มก็เป็น Tiptronic ที่พวงมาลัย
อ
ปรับปืรับเล่นเกียร์ได้อะไรเงี้ยครับ
ม ก็คือวางเนี่ยสามารถใช้ระบบของมันได้ด้วย
ใช่ครับก็คือใช้ได้ปกติเหมือนเหมือนเหมือนรถทั่วทั่วไปเลย
อ่า
ก็คือว่าแบบเพิ่มความสวยไปหน่อยอะไรเงี้ยเปิดมาก็ยัง เป็นเห็นเคอย่างเงี้ยครับ
ขอถามนิดนึง
ซิ่งหน่อย
จะเป็น เอ็น เอ หรือเทอร์โบ
เป็นเทอร์โบครับแต่ว่าขอให้จบเครื่องก่อนแล้วเดี๋ยวจะใส่เทอร์โบเพิ่ม
<laughs> เอาง่ายๆคือวางให้มันเป็นทรงไปก่อนอ่าให้สมบูรณ์ก่อนวาง
อ่าให้สมบูรณ์ก่อนครับ
เอ็น เอ ให้มันใช้ได้อะไรได้สมบูรณ์ก่อนแล้วค่อยว่ากันในอนาคต
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวก็รอโปรเจกต์คันนี้นะครับ
ครับ
ในอนาคตก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน ฟรีด สวยๆ ก็เพิ่งจะได้มาเจอแบบเขาเรียกไงรถรถครอบครัวซิ่ง <laughs> นานๆจะเจอแบบนี้สักทีนะครับ นี่ให้ดูรอบๆอีกหนึ่งที เป็นเขาเรียกไงแนวทางในการ ทำของเพื่อนๆที่ดูอยู่นะครับเผื่อมีใครมีฟรีดนะครับเนี่ยครับก็ตอนแรกที่เราคุยกันตอนเช้าไอ้ไฟหน้าไฮบริดเนี่ย มันจะออกฟ้าๆนิดนึงคือตอนกลางคืนมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับอันนี้ก็ยังแบบพอเห็นบ้างคือมันจะต่างจากเดิมตรงที่ว่ามันจะออกเป็นสีฟ้าๆของเดิมมันจะขาวๆหน่อย อันนี้ก็มาทั้งกันชนเลย แต่ว่าตอนกลางคืนเราจะเห็นไอ้ตัว แอล อี ดี ที่เป็นสีฟ้า ชัดเจน อันนี้ก็จะพอสว่างก็อาจจะดูเห็น ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ ขอทราบเมื่อกี้เล่าประวัติประวัติเริ่มต้นที่ได้คันนี้มานี่ยังไงนะ
จะซื้อให้แฟนใช้ครับ ให้ไปส่งลูก
อ่า อ่า
แล้วก็ไม่กะทำเยอะอะไรขนาดเนี้ย
อืม
พอมันทำไปแพงมากก็ ให้ Fortuner แฟนไปใช้เลยดีกว่า <laughs> ผมเอาคันนี้มาใช้แทนครับ
<laughs> คือคือพูดง่ายๆพอใส่หลังคา
มัน
ใส่กันชนไปแล้ว
ใช่ครับมันมันแพงไปแล้ว
มูลค่ามันเยอะ
ใช่ครับ
แล้วก็รู้อยู่นะ ผู้หญิงขับ
มันผู้หญิงขับไม่ไม่ค่อยรักษาเท่าไหร่
ก็เอา
เอาไปรถเราดีกว่า <laughs> ให้เมียใช้ป้ายแดง
<laughs> ถือว่าตัดสินใจถูกพาตัวเล็กมาด้วยเนี่ย ตื่นไหวเนี่ยเนี่ยเรา
ไหวครับ
โอ้เป็นพี่สมัยเท่าเรานี่ไม่ตื่นนะเนี่ย
ชอบชอบ
<laughs> ชอบอยากมาดู
อยากมาดูขอ เอฟ ซี พี่แบงค์อยู่
อ๋อ จุดเริ่มต้นของการทำร้านที่เกี่ยวกับ
ครับ
Freed นี่เพราะอะไรอะครับ เริ่มจากอะไร
ตอนแรกผมเริ่มจากการซื้อมาขับเองก่อน
อือฮึ
เพราะตอนแรกผมก็ขับแจ๊สมาก่อนขับอะไรมาก่อนซิตี้มาก่อนครับแต่พอเริ่มมีลูกสองคนผมก็เลยไปหารถครอบครัวมาใช้
อือฮึ
แล้วเราเป็นคนยังชอบแต่งอยู่ไง
อ๋อ
ก็เลยไปหาร้านว่าแม่งไม่มีของแต่งฟรีเลยอะไรวะ
อื
ในไทยแม่งไม่มีของแต่งเลยอะ
ม อืมอืม
ผมก็เลยไปซื้อของอยู่ร้านนึงแต่แบบก็ยังไม่ถูกใจเราที่เราอยากได้ก็เลยเริ่มนำเข้า
อ
นำเข้าเองประมูลยาฮูเข้ามาเองพอประมูลมาอีกแล้วเราจะทำที่ร้านไหนล่ะ
ืม อ
โดยที่แบบร้านบางร้านเขาไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับการทำฟรีไง
ื ม อ่า
ผมก็เลยเริ่มทำเอง
อ๋อก็ทำเองซะเลย
ใช่
<laughs> หาของเองทำเองซะเลย
ใช่
เฮ้ยผมชอบอะแป๊บนึง เออ ร้านกาแฟที่นี่ได้บรรยากาศเนี่ย
ได้ได้พี่หน้ามานั่งหน้ามานั่ง
<laughs> อ๋อ ก็เลยแบบเริ่มเริ่มที่จะทำเอง
ใช่ครับ
อืม แล้วของเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือประมูลซะส่วนใหญ่ใช่ไหมแล้วเราจะได้จากเชียงกงบ้างไหม
ประมูลซะส่วนใหญ่ ได้มาแต่ส่วนมากถ้าได้จากเชียงกงก็จะเป็นพวก part ธรรมดาที่มันจะไม่ใช่ไฮบริดละ
อ๋อ
ส่วนมากที่เราจะมาใส่กันนิยมในไทยส่วนมากที่วัยรุ่นชอบใช้ก็คือไฮบริด
อืม
มันก็เลยต้องหนักไปทางประมูลมากกว่า
ก็เลยหนักไปทางนู้นมากกว่า
ใช่ครับ
ชิ้นที่หายากที่สุดก็คือหลังคาถูกไหม
แน่นอน
หลังคานี่คือยากที่สุด
มีเงินก็หาซื้อไม่ได้ <laughs> ไม่มีของ
<laughs> อ๋อ แต่ที่เหลือเนี่ยคือเรายังสามารถเบิกได้หมด
ใช่
พวกไฟหน้าไฟท้ายเบิกได้หมด
เบิกได้หมดครับเบิกได้หมด
อืมเสียงเพราะด้วย แอร์สตาร์ท <laughs> อ๋อก็คือถ้าพวกแบบไฟนี่ยังได้ได้เสมอ ไฟกันชนอะไรพวกนี้ได้หมด
ได้หมด
ยกเว้นหลังคา
ของเนี่ยมีทุกชิ้นทุกอย่างที่ให้เบิกพี่
แล้วพวกจอไมค์อะครับเมื่อกี้ที่เข้าไปดูที่มันเป็นแบบว่ามันจะเป็นดิจิตอลใช่ไหมถ้าเป็นไฮบริดอันนั้นคือเราต้องเบิกหรือว่าเราหามือสองจาก
ไฮบริด มือสองยุทธครับพี่ยุทธประมูลญี่ปุ่นตอนที่ได้มาแรกๆอ่ะตอนที่มาใส่กันน้อยคันในไทยนี่
อืม
หาในยาฮูแม่งเป็นเดือนๆกว่าได้ตวง
อ๋อเหรออันนั้นก็เป็นอีกชิ้นที่หายากเหมือนกัน
ใช่ หายากเหมือนกันแต่สมัยนี้มันมันเริ่มมันเริ่มปีมันเริ่มนานขึ้นมันเริ่มออกมาเรื่อยๆแหละ
อ๋อ
แต่ราคาก็ยังสูงอยู่
อย่างจอไมค์อย่างเดียวนี่เท่าไหร่อะครับ
กว่าบาท
หมื่นกว่าบาท
แพงพอๆกับพวกรุ่นรุ่นใหญ่ๆหายาก
<laughs>
แต่แพงจริงพี่
อืมก็ที่หลักๆก็ง่ายๆหายากๆของฟรีดก็คือหลังคากับตัวจอไมค์
ใช่แล้วก็พวกระบบ keyless แอร์พาร์มาระบบที่ลึกเข้าไปอีก
อ่า
ก็มีมีที่ร้านมีหมดทำไปหลายคันเหมือนกันครับพี่แต่ก็จะหายากแต่พวกแอร์พาร์มากับระบบ
อืม
keyless มันก็ต้องสายไฟมันก็ต้องมาทั้งคันด้วยไง
อ๋อ
ถูกไหมเพราะมันไม่สามารถวายลงไปใช้ใหม่ได้
อืมก็เลยมันยากตรงนี้นั่นเอง
ใช่ก็คือเราต้องตัดรถหนึ่งคันที่เป็นไฮบริดโดยที่ใช้อะไรมันไม่ได้เลยนอกจากสายไฟกับ part เครื่องเครื่องมันทิ้งหมด
<laughs> มีถามหน่อยมีใครคิดที่แบบเอาเครื่องไฮบริดมันมาวางบ้างยัง
มีมีที่บ้านพี่แต่ยังไม่มีใครวางนะแต่ของมีที่บ้าน
อ๋อ เข้าใจแล้วคือเครื่องอะไรทุกอย่างอะเพราะเราตัดมาจากญี่ปุ่นใช่ไหมของอะมีแล้ว
มีหมดแล้วครับ
แต่ไม่มีใครกล้าวาง
ใช่พี่เพราะว่า เขาห่วงเป็นเรื่องของแบตด้วย
อ่าฮะอ่า
ใช่ไหมว่าอย่างน้อยจังก็เอาเข้าไม่ได้ละแบตเอาเข้าไม่ได้
อ่า อ่า
แล้วคราวนี้ถ้ามันมีปัญหาในการเบิกแบตเงี้ยมันก็จะเป็นปัญหากับเขาด้วยแล้วราคาก็จะสูงอีก
อ๋อ อ่า
ก็เลยไม่มีใครกล้ากล้าเสี่ยงครับ
ก็เลยกลายเป็นว่ารถหรือคะแนนค่าช้างเอางา
ใช่ครับทางเข้างา
<laughs> ได้แค่ไอตัวนั้นแค่ได้แค่แบบพวกของจุกจิก
ใช่ครับ ของจุกจิก
อืม ที่เหลือเราก็ใช้เบิร์เอาง่ายกว่า
เบิกเอาง่ายกว่าครับถ้าอยากลูกค้าอยากประสงค์แบบอยากได้ใหม่โปรเจกต์เขาอยากได้รถที่ออกมาแบบ ปิ๊งเลยทั้งคันก็เน้นให้เขาเบิกครับแต่มือบางทีมือสองญี่ปุ่นที่เป็นประมูลยาคูก็มาใหม่ใหม่นะ
อืม ก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะใครมี freed ก็ส่วนใหญ่ก็จะติดต่อมา
ใช่ครับ
ทางอาร์ตโดยตรง
ได้ได้เลยครับ
อืม โอเคครับขอบคุณมากก็นานๆจะได้ได้มาเจอรถ
บ้าน
บ้านๆอย่างนี้บ้าง
<laughs>
แต่เจ๋งได้เจ๋งขอบคุณมากครับ นี่ผู้กำกับนั่งอยู่ผู้กำกับจิ๋วอ่าให้ผู้กำกับบอกเนี่ยจำเบอร์พ่อได้ปะเนี่ย แต่ลูกค้าจะเข้ามาไปทางไหนบ้างเข้าไงบ้างชื่อร้านอะไร
ชื่อร้านอะไร
ชื่อร้านวีไลแอคเซอรี่เจแปน เบอร์โทรศูนย์เก้าห้าสี่สี่ห้าศูนย์หกหกเจ็ดครับ
นี่ เราจะขึ้นไปไปนี่ด้วย อีกหน่อยยึดร้านพ่อแล้วมั้ง มาต่อกันด้วยเซตตอนเย็นนะครับจากครั้งที่แล้วที่เราเพิ่งจะ rolling กันไปนะครับช่วงเย็นแล้วก็จะมาต่อกันจนถึงค่ำวันนี้เรามากันใน location พิเศษนิดนึงทางเจ้าของรถนะครับเขาได้จัดเตรียมไว้ให้กับผมเป็นที่เรียบร้อยซึ่งก็น่าจะถูกใจไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวเพราะว่ามันเป็น location แบบโรงงานเก่านี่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 ดู เป็นเหมือนโกดังมากกว่าไม่ใช่โรงงานเป็นโกดังแบบโกดังเก่าที่แบบเลิกเลิกใช้ไปแล้วครับได้อารมณ์แบบดิบๆแล้วด้วยตัวรถเป็นสีส้มด้วยผมคิดว่าน่าจะเข้าทีเดียวแต่อาจจะลำบากตรงที่ว่า ถนนน่ะจะไม่ได้กว้างมากนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูอีกทีว่าเราจะสามารถเข้าไปถ่ายข้างใน โกดังได้หรือเปล่านะครับแต่จากเท่าที่ดูเนี่ย คือ เหมือนว่า ทางขึ้นมันจะค่อนข้างชันนะไม่รู้ว่าถ้าเปิดแล้วจะเข้าไปข้างในได้หรือเปล่านะครับแต่หลักๆก็น่าจะถ่ายกับโลตรงนี้เดี๋ยวรอเจ้าของรถเข้ามา <laughs> แก๊งมันมาเนี่ยแก๊งมันมาแล้วว่ะแก๊ป
ไอ้คนน่ะไม่กลัวหรอก กลัวสองอย่างผีกับหมาเอาลืมตำรวจด้วย ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
มาแล้ว เดี๋ยวเราเราต้องอยู่ที่นี่กันถึงดึกนะเว้ย
น่าจะต้องอย่างนั้นเห็นหรือยังครับว่าการ ที่พี่แบงค์สตรีททำคลิปมาหนึ่งคลิปมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยดูแต่ละที่ ดูสถานที่ เพราะวันนี้เราต้องอยู่กันยันดึกนะฮะ
ประเด็นคือตอนเนี้ยมันยังไม่ค่อยมีอะไรนะ
ใช่มันยังกลางวันอยู่ไงมันยังสว่างอยู่ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์อย่าลืม subscribe ให้พี่แบงค์ด้วยนะครับผมและอย่าลืม
เจ็ดลือ ขายของเก่ง
กดกระดิ่งจะได้เตือนเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับ
เหยียดลือสุดยอดไปเลยเอาไปสิบบาท
<laughs>
<laughs> วันนี้ที่สาเหตุที่เราเลือกแก๊ปเป็นผู้ช่วยนะครับเพราะเราดูจาก location ดูดิ ไฟไม่มีเลยแม้แต่ที่เดียว
เป็นผู้ช่วยกูไม่ใช่หมอผี โอ้ยอย่างนี้มาก็ไม่ไหวกลัว